ครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กับการสร้างความคุ้นเคยในกีฬาวอลเลย์บอล การฝึกกีฬาวอลเลย์บอลกับผู้เล่นวอลเลย์บอลใหม่ จะต้องฝึกให้ผู้เล่นมีความคุ้นเคยกับลูกบอล ฝึกประสาทตาร่างกายที่จะใช้สัมผัสกับลูกบอลที่จะใช้ต่อเนื่องกัน เมื่อลูกบอลอยู่ในลักษณะใด ก็จะสามารถเคลื่อนตัวไปในทิศทางที่ลูกบอลเคลื่อนที่มา สามารถใช้มือบังคับบอลที่เคลื่อนที่มาไปยังทิศทางที่ต้องการได้ ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างส่วนหนึ่ง ในการนำไปใช้ฝึกผู้เล่นใหม่ เพื่อให้เกิดความคุ้นเคยกับลูกวอลเลย์บอล ท่าที่ 1 ส่งลูกวอลเลย์บอลเหนือศีรษะ ไปด้านหลังและกลับมาด้านหน้า ท่าที่ 2 ส่งลูกวอลเลย์บอลใต้ขา แล้วกลับมาด้านบน ส่งลูกวอลเลย์บอลด้านข้าง ที่ 4 โยนลูกบอลมือเดียว แล้วรับด้วยมือข้างที่โยนเหนือศีรษะ ท่าที่ 5 โยนบอลด้วยมือข้างเดียว ด้านหน้าเหนือศีรษะ 6 โยนบอลเหนือศีรษะด้วยสองมือและรับบอลด้วยแบมือด้านล่าง ท่าที่ 7 ตีบอลลงพื้นด้วยมือข้างเดียว 8 ตีบอลลงพื้นสลับมือ ท่าที่ 9 ยืนแยกเท้า กลิ้งบอลด้านหน้า ท่าที่ 10 ยืนแยกเท้า กลิ้งบอลด้านหน้าอ้อมไปด้านหลัง
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
ท่าที่ 11 ยืนแยกเท้า กลิ้งบอลอ้อมลอดขาให้เป็นเลข 8 ท่าที่ 12 ขว้างบอลด้วยมือเดียว ท่าที่ 13 โยนบอลด้านข้างด้วยสองมือ
Three, two, one, let's go.
ท่าที่ 14 ยืนหันหน้าเข้าหาคู่ ยืนห่างกันพอประมาณ ใช้ลูกบอล2ลูก หงายมือรับลูกบอลไปมา ท่าที่ 15 ยืนหันหน้าเข้าหาคู่ ยืนห่างกันพอประมาณ ใช้ลูกบอล2ลูก อีกคนหนึ่งกลิ้งลูกบอล อีกคนหนึ่งหงายมือรับลูกบอล แล้วโยนลูกบอลไปให้คู่ เป็นการสร้างความคุ้นเคยกับลูกบอลแบบเคลื่อนที่ โดยการถือบอลแล้วโยนบอลด้านหน้าเคลื่อนที่ไปด้านหน้า ท่าที่ 17 เป็นการสร้างความคุ้นเคยกับลูกบอลแบบเคลื่อนที่ โดยการกระดอนบอลด้วยมือเดียวไปด้านหน้า เคลื่อนที่ไปด้านหน้า ท่าที่ 18 เป็นการสร้างความคุ้นเคยแบบเคลื่อนที่ โดยการกระดอนบอล2มือแบบเคลื่อนที่ไปด้านหน้า ท่าที่ 19 การสร้างความคุ้นเคยกับลูกบอล ด้านข้าง โดยการกระดอนบอลด้านข้าง
Dance.
20 เป็นการกลิ้งบอลแล้วเคลื่อนที่มาดักลูกบอลด้านหน้า ท่าที่ 21 การสร้างความคุ้นเคยแบบเคลื่อนที่ โดยยืนหันหน้าเข้าหาคู่ ส่งบอลไปให้คู่ โดยการสไลด์ด้านข้าง 12 การสร้างความคุ้นเคยแบบเคลื่อนที่ โดยยืนหันหน้าเข้าหาคู่ กระดอนบอลลงพื้นไปให้คู่ แล้วสไลด์ตัวด้านข้าง ครับสำหรับการสร้างความคุ้นเคยกับลูกบอลก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนนำไปฝึกฝนจนเกิดความชำนาญนะครับ สวัสดีครับ